พี่แนน หนังสือที่หมิวอยากได้มาหรือยังคะ
อืม อ๋อ นี่ไงหนังสือที่น้องหมิวอยากได้
ขอบคุณมากนะคะพี่แนน รู้ใจหมิวจริงๆเลย รู้ใจแบบนี้กับลูกค้าทุกคนหรือเปล่านะ คนนั้นล่ะคะ
นี่ค่ะหนังสือที่คุณบุ๊กชอบอ่าน
ขอบคุณมากครับ
แล้วคนนั้นล่ะคะ
นักเขียนที่คุณชอบออกเล่มใหม่แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคนนั้นล่ะคะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่ามีหนังสือเกี่ยวกับการแต่งบ้านแนะนำบ้างไหมครับ
หนังสือเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกค้าคนใหม่จ้ะ
พนักงาน Bookmate ของร้านนายอินทร์ทุกคน รู้ใจนักอ่าน ใส่ใจในการให้บริการ
ร้านนายอินทร์รู้ใจนักอ่านบริการประทับใจ